ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ระยะนี้เสียงคล้ายๆคนเป็นหวัดทั้งที่ไม่ได้เป็นหวัด นะฮะแต่ไม่รู้ว่าอวัยวะภายในจมูกนั้นมันเป็นอย่างไรแล้วก็จากการที่เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกคุณหมอไปทำซีทีสแกนดูแล้ว ก็ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีอยู่นะแต่เสียงผมก็อู้อี้อู้อี้ไปหน่อย ก็ทนฟังกันหน่อยแล้วกันนะครับ ระยะนี้เรากำลังคุยกันเรื่องของ ต้นไม้ ที่ ไม่สมควรปลูกในบ้าน ที่แล้วมานั้นผมพูดถึงต้นไม้ใหญ่เช่น กัมปู นะฮะหางนกยูง นนทรี นะฮะต้นปีบ ตะขบ ต้นโพต้นไทร อย่างนี้เป็นต้น นะฮะที่คำว่าไม่ควรปลูกในบ้านหมายถึงว่าบ้านที่เป็นพื้นที่น้อยและก็เป็นพื้นที่แคบ นะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างมานั้นเป็นพวกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเผื่อว่าต้นไม้นั้นแม้ว่าบางต้นเนี่ย จะไม่ใหญ่นัก ก็ไม่สมควรปลูก ในบ้านเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่น อย่างต้น มะม่วงหาวมะนาวโห บางคนบอกอุ้ย สวยออก นะปลูกไว้ ลูกเนี่ย สวย ใช่ครับเวลามันออกลูกมาแดงๆเนี่ยสวย ไม่สมควรปลูกในพื้นที่กลางบ้าน พื้นที่ในบริเวณที่เราต้องใช้อาศัย แต่ ถ้าเผื่อท่านจะปลูกต้น มะม่วงหาวมะนาวโห แต่ปลูกเป็นไม้ชายรั้วอันนั้นได้ครับ ขอให้ปลูกริมรั้วแต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ชายทรงพุ่ม ไปรบกวนเพื่อนบ้าน ถามว่าทำไมอ่ะ ในเมื่อมันใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ลูกมันก็สวย เพราะว่า หนามมันแหลมมันคมมาก นะครับ เราจึงไม่สมควรที่จะปลูกเอาไว้ในบ้าน นะครับก็คือ มะม่วงหาว มะนาวโห นะครับนี่ อ้าว คราวนี้มีต้นอะไรอีก ต้นไม้บางต้นเนี่ย ถ้าอย่าง บ้านที่มีเด็กอยู่ เขาก็ไม่ปลูกไว้ในบ้านกันนะ อย่างเช่นต้นกระบองเพชร คำว่ากระบองเพชรในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงต้นแคคตัส เล็กๆที่เราปลูกเอาไว้ในถ้วย นะในกระถางเล็กๆหากแต่ว่าเป็นกระบองเพชร ต้นใหญ่ต้นโต หรือแม้กระทั่งกระบองเพชรที่ใบใหญ่อย่างเช่นใบเสมาใบแบนๆอันนั้นมันมีหนามแหลม ซึ่งเมื่อปลูกไปแล้วการที่เราจะปฏิบัติต่อเขานั้นน่ะ มันยาก มันทิ่มไม้ทิ่มมือเป็นอันตรายว่างั้นเถอะ แล้วเคยมีแฟนรายการที่สนิทคุ้นเคยกับผม โทรศัพท์มาหา ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงเขาปลูกต้นกระบองเพชร เอาไว้ หน้าบ้าน นะเขาคงจะเจตนากันคนปีนเข้าไปในบ้านเขานั่นแหละ แล้วลูกหลานขี่จักรยานเล่น แล้วก็ล้ม แล้วก็ไปทับเข้าไปที่ต้นกระบองเพชรหนามทิ่มแทงเต็มตัวเลยท่านก็ถามผมว่า หนามจะเป็นพิษภัยอะไรต่อเด็กไหม ก็มันอาจจะไม่ได้เป็นพิษภัยในแง่ของความเป็นพิษ แต่ว่ามันทิ่มมันก็เกิดบาดแผลไงถ้าเกิดอักเสบรักษาไม่ดีก็ลำบากแต่ว่าท่าน พาไปหาหมอแล้วหมอก็ทำแผลให้แล้ว แล้วก็มาปรึกษาผมอย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นไม้ที่อันตราย นะฮะมันอาจจะทิ่ม นะเนื้อตัวตาหูอะไรเข้าไปก็ว่าไป นั่นก็เป็นต้นไม้ที่ ไม่สมควรปลูกไว้ในบริเวณบ้านแคบๆนะครับ อีกชนิดหนึ่ง ก็คือว่า ถ้าบ้านไหนมีเด็ก เราก็ควรจะต้องระมัดระวัง พืช ที่ เป็นยาง เวลาเราไปจับไปต้องไปโดนตัวมันเนี่ยนะฮะ มันจะมีน้ำยางเนี่ยไหลหยดออกมามันก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัย ตัวอย่างเช่น ต้นลีลาวดี หรือต้นลั่นทม นะบอกว่าไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน เพราะอะไรครับ เพราะว่าต้นลั่นทมเนี่ยพอปลูกเอาไว้นะ พอต้นมันใหญ่มันโตเนี่ยกิ่งก้านสาขาที่มันแตกออกมาเนี่ยแหมมันน่าปีน ถ้ามีเด็กมีเล็กไม่รู้ปีนขึ้นไปก็ตกลงมา อันนี้ก็เพราะกิ่งมันจะเปราะแล้วก็หักง่าย แต่ว่าถ้าเราปลูก เป็นไม้กระถาง แล้วก็รักษากิ่งก้านเอาไว้ไม่ใหญ่โตนักเล็กๆไอ้อย่างนั้นไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ มีความสวยสดงดงาม ใช้ได้นะมันก็ต้องอยู่ที่วิธีการปลูกด้วยคือไม้ที่มียาง นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่ถ้าปลูก ก็ควรจะเอาไว้ชายรั้วเนาะ อย่างเช่นต้นยี่โถ ยี่โถนี่ก็เป็นไม้ที่ มียางเหมือนกัน นะแล้วก็ ปกติศัตรูอื่นก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าพบว่า ใบมันแหว่งขาดวิ่น อันนั้นแล้วก็ดูที่พื้นมีก้อนกลมๆดำๆอยู่นั่นนะ ก็เป็นอุจจาระของหนอน มันจะมีหนอนเขียวตัวเบ้อเริ่มเลยครับ กัดกินใบยี่โถ นี่พวกนี้เป็นไม้มียาง เราก็กลัวลูกหลานจะเอามา เรียกว่า ไปหยิบไปจับไปเล่น แต่เดี๋ยวนี้มันมียี่โถแคละ บางคนปลูกต้นเตี้ยๆเอาไว้คลุม บริเวณโคนต้นไม้ ก็มีเหมือนกันอันนั้นก็ได้ นะครับ ไม้มีหนามอย่างเช่นโป๊ยเซียน นะ ถ้าจะปลูกในกระถาง ก็ต้องวางบนโต๊ะ ห่างไกลจากมือเด็กแต่ว่าถ้าเอามาปลูกวางไว้หน้าบ้านเดินเข้าออกตลอดเวลาอย่างนี้ เขาก็ไม่ทำกัน แต่ถ้าปลูกเป็นไม้กระถางได้แต่ถ้าปลูกเป็นกอใหญ่โต เอาไว้ริมทางเดินอะไรอย่างนี้ไม่ควร โดยเฉพาะบ้านมีเด็ก และพอพูดถึงเรื่องนี้ ก็นึกถึงเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าถ้าท่านปลูกเป็นไม้กระถางไม้พุ่ม ตัดแต่งบ่อยๆไม่เป็นไร แต่ถ้าปลูกเฟื่องฟ้า นะแล้วก็อยู่บริเวณบ้านที่ต้องเดินไปมา อันนี้ ถ้าปล่อยกิ่งยืดยาว มันก็จะมีหนามแหลม เหมือนที่โบราณพูดบอกเอ้ยไม่ปลูกหรอกเฟื่องฟ้า ปลูกหน้าบ้าน แล้วมันจะทำให้ลูกสาวค้างฟ้า อันนั้นก็หมายความว่าลูกสาวเดินไปเดินมาเอ้าพลาด กิ่งเฟื่องฟ้าเกี่ยวโดนลูกตากลายเป็นสาวตาบอดนะก็ มันก็หมดราคาไปอย่างนั้น แต่ปลูกเป็นไม้กระถางแล้วก็มันตัดแต่ง มีหนามแต่ว่าเป็นหนามอ่อนไม่ใช่หนามแก่ใช้ได้ หรือถ้าปลูกเฟื่องฟ้าเป็นรั้วแล้วก็ตัดให้เป็นแท่งอย่างนั้นได้ หรือถ้าปลูกเฟื่องฟ้า แต่ว่า เรียกว่ารวม ลำต้นกิ่ง นะให้อยู่ในกรอบ ยกตัวอย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับเขาทำเป็นโครงเหล็ก แล้วก็ให้ไปบานแฉ่งอยู่ข้างบน อย่างนั้นได้ นะครับแล้วก็จะลำต้นก็จะมีการตัดแตกหนามออกไปแล้วก็ไปแผ่พุ่มอยู่ข้างบนโดยที่หนามนั้นมันไม่สามารถที่จะมาทำอันตรายกับผู้คนนะครับนี่ต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งที่ไม่ควรให้มี ในบริเวณบ้าน คืออะไรครับมะขามเทศครับ มะขามเทศนั้นต้นมันใหญ่ ลำต้นมีหนามแหลม นะมีหนามแหลม และเวลาที่มันเกิดฝัก มันก็ ร่วงหล่น นะครับ ฝักมันก็ร่วงหล่นอยู่ใน พื้นบ้าน แล้วมันก็ขึ้นต้นใหม่มา อย่างนี้ก็สร้างความเดือดร้อนไม่ใช่น้อยทีเดียวนี่เรากำลังพูดกันถึงต้นไม้ที่อยู่ในบ้านที่แคบๆแต่ถ้ามะขามเทศมาอยู่ในถาดนะปลูกเป็นไม้บอนไซอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน